และนี่คือแท็บเล็ตที่ราคาถูกที่สุดที่ผมซื้อมาปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แท็บเล็ตตัวนี้ราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง Alldocube iPlay 50 mini ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องศูนย์ไทยแล้วนะ มีกสทชรองรับเรียบร้อย แล้วก็ประกันศูนย์ไทยด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน สาเหตุที่อยากจัดมาลองนะครับ ก็เพราะว่าเนี่ยครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แน่นอนว่าเราใช้ส่วนลดออนไลน์ได้ปกติเลยนะครับ เขาไม่ได้ให้มาแต่แท็บเล็ตนะ เขามีเคสมาให้ด้วยนะครับ เคสใส แล้วก็แถมตัวหัวชาร์จมาให้ด้วยนะครับ หัวชาร์จ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับผม ตัวนี้ สิบสอง วัตต์ ก็น่าจะเป็นหัวชาร์จสำหรับตัวเขาเลยนะครับ เบ็ดเสร็จเซตนี้เนี่ยครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีลดด้วยนะครับผม ก็เป็นราคาที่ดีมากๆ แท็บเล็ตราคานี้นะครับ เขามาเจาะกลุ่มแบบไหนนะครับ กลุ่มนักเรียนนักศึกษาอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่นะครับ วัยสูงอายุก็ได้นะครับ ใช้เพื่อ entertain ก็ได้ หรือว่าเด็กก็ได้นะครับ ซื้อให้ลูกเล่น ราคาประมาณนี้ก็ไม่ได้แบบสูงมากเกินไปนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องราคานะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะทำมาถูกใช้ได้เลย ถามว่าสเปคมันใช้ได้ไหมนะครับ ผมก็คิดว่าสเปคก็โอเคนะครับ มั่นใจแหละว่าตัวนี้เอามาใช้เองก็คุ้มนะครับ ตัวผมเอง เรามาแกะกล่องนะครับ ในกล่องก็มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือตัวนี้นะครับ มีทุกภาษาเลย ยกเว้นภาษาไทยนะครับ อังกฤษอะไรมีให้เรียบร้อย ก็คือมีหน้าตาของมันนะครับ ตัวนี้ผมแอบแกะไปแล้วแหละนิดนึงนะครับ ซองมันก็เลยย่นนิดนึง เดี๋ยวมาแกะดูข้างในดีกว่า ตัวเครื่อง Alldocube iPlay 50 mini ตัวนี้นะครับ บอดี้เขาเป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงงานเนี้ยบสวยเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับน่าจะต่างกับตัว iPlay ห้าสิบ ก็คือเรื่องของลำโพงนะครับ ลำโพงเขามีมาให้ข้างเดียวนะครับ มองดูแล้วรอบๆมีลำโพงอยู่ตรงก้นข้างเดียว แล้วก็ชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านหลังมีกล้องหน้ากล้องหลังประมาณ ห้า ล้านพิกเซล มีช่องแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรให้ด้วยนะ เอาจริงๆแกะมาตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ามันดูดีนะครับสำหรับแท็บเล็ตราคาไม่เกิน สี่พัน ตัวนี้ ส่วนขนาดหน้าจอเนี่ยครับ ก็คือขนาดหน้าจอ แปดจุดสี่ นิ้วนะครับผม ก็คือเรียกว่าใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถือมือเดียวได้แบบนี้เลยนะครับ สามารถถือมือเดียวใส่กระเป๋าใบเล็กๆก็สะดวกนะ แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยครับ เบาแค่ สองร้อยเก้าสิบสอง กรัมนะครับ ไม่ถึง สาม ขีด เดี๋ยวเรามาแกะด้านหน้าพร้อมกันดีกว่า ด้านหน้าเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะฟิล์มออกไปพร้อมกันนะครับ อืม แกะฟิล์มออกแล้วนะครับ ใส่กิ้ง ตัวนี้เนี่ยเขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ฟิล์มเป็นแบบฟิล์มใสนะครับ มองสะท้อนกระจกได้นะครับ แบบนี้เลย แถมดีด้วยนะครับ ฟิล์ม ฟิล์มไม่ค่อยติดรอยนิ้วมือเท่าไหร่นะครับ เอานิ้วปั๊มแล้วอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่ติดรอยนิ้วมือง่ายๆเลยนะครับ แทบไม่มีรอยนิ้วมือเลย ฟิล์มนี่ดีมาก เอาจริงงานประกอบเนี่ยจับแล้วรู้สึกเลยครับว่ามันไม่ได้ก้องแกงนะครับ บีบดูไม่มีเสียงแบบแอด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 อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ จับไปบีบไปเนี่ยงานประกอบค่อนข้างแน่นดีใช้ได้ ในกล่องนะครับไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับ เขาเลยแถมแยกมานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสายชาร์จ เป็นอะไรบ้าง สายชาร์จอย่างเดียวนะครับ สายชาร์จ แล้วก็เป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type A นะครับ ไป Type C นะครับผม ตัวนี้มีเข็มจิ้มซิมมาให้ในกล่องด้วยนะครับ เพราะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ใส่ซิมได้นะครับ รุ่นนี้ใส่ซิมได้ เดี๋ยวผมลองจิ้มให้ดูดีกว่า เห็นว่าใส่ได้สูงสุดเนี่ย รองรับหนึ่งซิมนะครับ แล้วก็ใส่ micro เอส ดี เนี่ยได้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลย ก็คือรองรับเมมตัวใหม่ๆ สบายๆ แต่ถาดซิมเนี่ยค่อนข้างบางนิดนึงนะครับ ระวังเรื่องหักหรืองอด้วยนะ อีกอย่างที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวเคสนะครับผม เคสตัวนี้เป็นเคสใส เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับ ถ้าซื้อแยกนะครับ เคสใสอันนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับ ราคานักเรียนนักศึกษา ลองแกะเคสมาดูนะครับ โอ้ เคสใสตัวนี้ไม่มีฝาพับนะครับ ถ้าเอาฝาพับเนี่ยต้องไปซื้อเคสอันหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้แถมฟรี ยังไงของแถมก็ดีอยู่แล้วล่ะ ดีกว่าไม่มีนะครับผม ตัวเคสใสเป็นแบบนี้นะครับ บอกไม่ถูกนะครับ มันไม่เหมือนซิลิโคน มันไม่เหนียวอะ่ะ มันลื่นๆนะครับ พลาสติก แต่มีความหนานะ ค่อนข้างหนาใช้ได้เลยนะครับ พลาสติกหนามาก ลองมาใส่แท็บเล็ตดู ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ที่แบบที่เสียบหัวชาร์จเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับ ปกติเจอแต่อยู่ด้านล่าง อ่า ใส่ไปปุ๊บ โอ้โห อันนี้คือดีมากนะ ขอบเคสนะครับ หนาใช้ได้ ขอบเคสตรงเนี้ย เรียกว่าหล่นไปเนี่ย ถ้าไม่ได้หน้าคว่ำจริงๆเนี่ย ก็มีโอกาสรอดสูงนะครับ มีเปิดช่องต่างๆให้ครบนะครับ ช่องลำโพง ช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ปุ่มด้านข้าง ปุ่มด้านข้างเป็นปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เดี๋ยวลองกดดู ซี พี ยู เนี่ยครับ เป็น UnisocT หกศูนย์หก นะครับ Octa Core นะครับ RAM สี่ สามารถเพิ่ม Virtual RAM ได้อีก แปด กิกนะครับผม ตัวนี้ ROM จะเป็น หกสิบสี่ กิกนะครับ ผมเลือกภาษาไทยนะ อุ้ย ฟิล์มเขาแบบหนึบมือดีนะ ภาษาไทยนะครับ มีภาษาไทยให้เลือกด้วยนะครับ สวัสดี ภาษาไทย เราสามารถตั้งค่าการมองเห็นได้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ กดตั้งค่าการมองเห็นนะครับ สำหรับคนสูงอายุก็สามารถที่จะ ขยายตัวหนังสือได้นะครับ ขยายตัวหนังสือแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเราจะเปิดการมองเห็น ขนาดข้อความเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ตัวเล็กก็ได้ ถ้าสำหรับผู้ใหญ่นะครับ เห็นไหม ตัวใหญ่เบ้งๆเลยนะครับ นี่คือใหญ่สุดนะ แล้วก็ถ้าเพิ่มข้อความเป็นตัวหนานะครับ ได้อีกนะครับ ได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ ถ้าเพิ่มข้อความเป็นตัวหนา แล้วก็เพิ่มคอนทราสต์สูงนะครับสำหรับคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ย ก็เพิ่มได้นะครับ โอ้โหดี อันนี้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผมผมชอบตัวเล็กๆนะครับ ก็ชอบแบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆ หรือจะให้ทุกอย่างใหญ่หมดนะครับ ไอคอนใหญ่นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมก็ชอบไอคอนเล็กๆนะครับ อ่าผมผมตั้งให้เป็นเล็กหมดเลยนะครับ มีโหมดออกมีโหมดอ่านออกเสียงนะครับ แล้วก็โหมด Talkback นะสำหรับคนที่พิการทางสายตา อันนี้ก็เลือกได้หมดนะครับ แล้วเราก็กดเริ่มเลยนะครับ เอาจริงผมว่าบูตเร็วนะ บูตค่อนข้างเร็วเลยนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อซิมมือถือนะครับ ถ้าเรามีซิมใส่ซิมได้นะครับ อันนี้เรากดข้ามไปก่อน เท่าที่ลองดูนะครับ ต่อ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับ สบายๆ อันนี้ก็ข้อดีเรื่องเน็ตไม่มีปัญหานะครับกำลังเตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมใช้งานนะครับ เหมือนโทรศัพท์เครื่องใหญ่เลยก็ว่าได้อ้อลืมบอกไปว่าตอนเปิดมานะครับ แบตนะครับมีมาให้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องไปชาร์จต่อนะครับ แบต สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะ ชอบตรงที่มันเป็นแท็บเล็ตราคาถูกแต่ว่าต่อ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับ รอไม่นานนะครับ เขาก็ให้เราตั้งค่าครับ ค่าแอปนะครับ เราจะ sync กับ Google Account เลยก็ได้นะครับ ถ้ามี Google Account หรือว่าถ้าไม่คัดลอกก็ข้ามไปเลยนะครับ แต่ผมว่าเอาดีกว่า อันนี้เราจะคัดลอกแอปจากโทรศัพท์นะ สมมติเรามีมือถือ Android อีกเครื่องหนึ่ง เราสามารถเอามือถือ Android นะครับมาเสียบแล้วก็กดถัดไปนะครับ แต่ว่าต้องเป็น ยู เอส บี Type C กับ Type C นะ แท็บเล็ตตัวนี้นะครับ มีโหมด Setting มาให้เลยนะครับ ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ อาจจะมีโหมดในการควบคุมต่างๆ เช่นถ้าเราให้เด็กเนี่ย พ่อแม่ก็สามารถควบคุมคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยที่จะให้เด็กดูได้ด้วยนะ สิ่งที่ชอบคือปุ่มใหญ่มากนะครับ กดสะดวกมากเอายืนยันสองขั้นตอนนะครับยืนยันสองขั้นตอนเรียบร้อยนะครับ พอมันรองรับ Wi-Fi ห้าจี เนี่ยมันก็เร็วนะครับ แป๊บเดียวเอง แล้วเราก็ตั้งค่าพินนะครับ สี่ตัวนะครับ หรือหกตัวก็ได้ ทีนี้เนี่ยเราอยากจะตั้งค่าเพิ่มนะครับ บัญชีเพิ่ม Google เพิ่ม แสดงข้อความเพิ่ม เปลี่ยน wallpaper อะไรอย่างเงี้ยครับ ควบคุมหน้าจอล็อกก็ตั้งเพิ่มได้ แต่ถ้าไม่เป็นไรก็ข้ามนะ ไม่เป็นไร เอาจริงๆเนี่ยสิ่งที่รู้สึกได้นะครับ ขอบจอมันไม่ไม่ไม่กว้างมากนะครับ ขอบจอมันบางมากเลย ส่วนถ้าเราจะลงแอปอะไรก็ไปลงที่ Google Play Store นะครับผม จริงๆมันก็ไม่ได้ช้าเลยนะ ถ้าที่ลองใช้งานดูนะครับ ไหลลื่นดีใช้ได้ แล้วก็จอค่อนข้างดีนะ จอสวยนะครับ จอค่อนข้างใสสวยเลย เอาเป็นว่าแกะกล่องมาเนี่ยครับ ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ จอเขาแบบสวยนะครับ ลื่นไหล ความสว่างจอเนี่ยครับ ได้ถึงขนาดไหนนะ นี่ความสว่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะเนี่ย ถ้าเราอยากจะปรับให้มากกว่านั้นนะ โห นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เรียกว่าสว่างเลยนะ สู้แสงดีใช้ได้นะครับ Force Landscape หน้าจอล็อก หมดเวลาหน้าจอนะครับ สีเป็นแบบสีสบายตาได้ อ๋อ อันนี้ดีจัง ที่เหลือเนี่ยผมน่าจะต้องไปตั้งค่า Android ต่อให้ครบนะครับ ลงแอปลงอะไรที่จำเป็นนะครับผม ก็เอาเป็นว่าเท่าที่ลองแกะกล่องสัมผัสแรกใช้เนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบโอเคนะ ประทับใจนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ประมาณนี้ โอเคเลยนะ แหมสิ่งหนึ่งที่อยากลองเลยอยากลอง test ความเร็ว Wi-Fi เลย ขอลองก่อน <laughs> อย่างน้อยๆขอ test Wi-Fi ก่อนนิดนึง ลอง test speed สักหน่อยหนึ่งเพื่อความไม่คาใจ อือหือ อันนี้บ้านผมเป็นเน็ตห้าร้อยนะครับ ห้าร้อย เมก สองร้อยหกสิบ เมกนะครับ ก็โอเคอยู่นะสำหรับเน็ตความเร็วประมาณนี้ มาดู Device Info Hardware กันดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นจอขนาดแบบ Full เอช ดี Plus นะครับผมเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย ซี พี ยู เป็น Unisoc นะครับผม แปด core นะครับ จี พี ยู มี Mali ห้าสิบ จี ห้าสิบเจ็ด หน้าจอหน่วยความจำนะครับ หน่วยความจำ สี่ กิก กล้องเป็น ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลัง ห้า ล้าน แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ เซนเซอร์ เซนเซอร์เนี่ยครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรุ่นถูกนะครับ ไม่มีเซนเซอร์ที่แบบปรับสีหน้าจออัตโนมัตินะครับ Wi-Fi นะครับ ที่ detect ได้นะครับ ตอนนี้ Wi-Fi ห้าจี นะครับผม Wi-Fi ห้าจี ได้สบายนะครับ สองจุดสี่จี ก็ได้นะครับ ความเร็วที่ทำได้เมื่อกี้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกนะครับ โอเคนะ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เลย สี่ร้อยสามสิบสาม เมก สำหรับฮาร์ดแวร์ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ผมว่าโอเคนะ ไหนดูกล้องหน้าสิ กล้องหน้าประมาณนี้ อืม ได้ไหม อาจจะไม่ได้ไวมากนะครับ เห็นอยู่ว่าภาพมันแหลกๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ก็โอเค กล้องหลังอ่ะ โอ้ กล้องหลังไวนะครับ กล้องหลังไว กันสั่นอาจจะมีให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ประมาณหนึ่งนะครับ คือเวลาถือนิ่งๆมันก็นิ่งแหละ มันไม่ได้สั่นงึกๆๆนะครับ โอเคเลย วิดีโอถ่ายได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหลัง อ๋อ จริงๆก็ปรับ stabilize ได้นะ ปรับกันสั่นได้นะครับ มีตัววัดระดับให้ กล้องหน้าถ่ายวิดีโอได้ไหม ได้ กล้องหน้าถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผม พออันนี้พอเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็ไม่กระตุกแล้วนะครับ ลื่นไหลใช้ได้เลย อืม โอเคนะสำหรับเรียนออนไลน์ประชุมออนไลน์อะไรเงี้ย ใช้งานได้ดีนะครับ ก็คือใช้เรียนออนไลน์ได้นะครับ กล้องชัดอยู่นะครับ หรือว่าบางคนจะเอาไป present ก็ใช้กล้องหลังนะ present นะครับ สบายๆอยู่ แต่แน่นอนนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ มันไม่ได้วายมาก ต่อไมค์ present อะไรเงี้ยทำได้สบายๆอ้อลืมแกะอันนี้เลยนะครับ ตัวนี้ลืมแกะอะแดปเตอร์เข้ามานะครับอะแดปเตอร์ตัวเล็กน่ารักเอาจริงอาจจะไม่ได้แรงเท่าอะแดปเตอร์ในบ้านผมนะ แต่ว่าโอเค Quick Charge อาจจะไม่ได้อะไรมากนะครับ แต่ว่าอ่าถ้าอันเนี้ยคือเขามีให้ละกันนะครับ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับผม ตัวนี้นะครับก็เสียบชาร์จได้สบายๆอ่ะมาลองความแรงในการชาร์จก็ได้ เสียบให้ดู โอ้มีเสียงชาร์จด้วยอันเนี้ยความแรงในการชาร์จนะครับ สิบ วัตต์ทำได้อยู่ ปิดจอนะครับ จะแรงขึ้นไหม ประมาณนี้นะครับ เก้า วัตต์ สิบ วัตต์นะครับ อาจจะไม่ได้ชาร์จแบบแรงมากนะ แต่ว่าโอเค ถ้าสำหรับนักเรียนนักศึกษาคนสูงอายุอะไรเงี้ย ก็โอเคอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้คือลำโพงดังไหม เขาบอกว่ารองรับ Full เอช ดี ใช่ไหมอ่ะเรามาลองดูเป็น แอล หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลองดูของในช่องผมก็ได้ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกัน โอเค Full เอช ดี Full เอช ดี มาเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม วันนี้มาเป็นแก๊งแบบนี้ เพราะว่าเราจะมากินอะไรครับ
โต๊ะจีนครับ
โต๊ะจีนนะครับ
โฮคิเช่น
โฮคิทเช่นนะครับ ตรงนี้นี่โฮคิทเช่นมันเป็นโต๊ะจีนแนวใหม่ๆนะ
โอ้
เหมาะสำหรับลำโพงดีนะลำโพงก็คือออกมาชัดเจนนะครับ แม้จะมีแค่ข้างเดียวนะครับ แต่ว่าภาพรวมคือโอเค แล้วก็ดูวิดีโอแบบ Full เอช ดี ได้เลยนะ อันนี้คือปรับแบบอัตโนมัตินะครับ ขั้นสูงได้สูงสุดก็คืออยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ รองรับ แอล หนึ่ง สำหรับ YouTube Disney Plus อะไรก็ตามนะครับยกเว้น Netflix นะครับ ได้ แอล สาม โอเค ภาพรวมคือสำหรับเรื่องการดูมีเดียต่างๆนะครับ ค่อนข้างโอเคใช้ได้นะครับก็ฟังพอดแคสต์บน SoundCloud นะครับ โอ้โหลดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย การลงแอปอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้เร็วนะครับ ผมเพิ่งฟังพอดแคสต์ Mission to the Moon ไปนะครับ ก็
Five minutes
Podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพารา ภาษานวัตกรรมนะ five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพารา
โอเค เสียงดีนะครับ
ภาษานวัตกรรมนาซา
แม้ว่าลำโพงเนี่ย แม้ว่าลำโพงเนี่ยครับจะมีข้างเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาอยู่หน้าลำโพง เนี่ย
Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง
เราก็รู้สึกว่ามันออกมาจากจออยู่ดีนะ
สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ เออนะฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นเองแบบโดยที่ปล่อยไปเรื่อยๆบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นบ้างก็ได้บางคนคิดว่าบางวันเราก็แจ่มใสนี่หว่าแต่ว่าจริงๆเนี่ย
เนี่ย ดูหน้าจอก็เหมือนแบบ เสียงมาจากด้านหน้าอยู่ดี อืม
ถ้าลองไปดูจริงๆเนี่ยนะครับ เอ่อวันที่เรารู้สึกว่าจิตใจเราแจ่มใสเนี่ย
ความรู้สึกมันไม่ได้เหมือนแบบมาจากจากฝั่งเดียวอะเออ ความรู้สึกตรงเนี้ย แม้ลำโพงมันมีข้างเดียวมันก็รู้สึกเหมือนเหมือนได้ยินสองข้างอยู่ดีนะครับ แต่ว่าโอเค ถ้าเราแหงนอย่างเงี้ยเราถ้าเราหันด้านเนี้ย เราจะรู้สึกว่าเราได้ยินด้านเนี้ยชัดกว่าแน่นอน ภาพรวมคือโอเค เพิ่งมานั่งสังเกตนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากของแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ คือเขา เป็น Android ที่ไม่มีแถมแอปอะไรติดมาให้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะว่าจะมีแอปกู้เงินแอปอะไรเงี้ยติดมาให้นะครับ คือไม่มี bloatware อะไรติดมาให้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผม ค่อนข้างโอเค จะมีแอปสำหรับเด็กหรืออะไรเงี้ย อาจจะเป็น YouTube สำหรับเด็ก YouTube Kids อะไรเงี้ยครับเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือจะเป็น Fast SoundCloud Facebook TikTok อะไรเงี้ยผมเพิ่งมาลงเอาเองหมดเลยนะ ก็พูดง่ายๆว่าไม่มีแอปอะไรที่แบบแถมหรือว่าเจือปนมาให้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบเปิดแท็บเล็ตมาแล้วไม่อยากต้องมานั่งแบบลบแอปของแถมออกก่อนที่จะใช้งานอะไรเงี้ย ตัวนี้สะดวกแล้วก็มั่นใจได้แน่นอน ก็เรียกว่าโอเคนะครับสำหรับการแกะกล่องสัมผัสแรกของ Alldocube iPlay 50 mini ตัวนี้นะครับ แท็บเล็ตราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ผมว่าสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเอาเป็นว่าสำหรับผมเองเนี่ยใช้งานนะครับ entertain คร่าวๆเนี่ยพื้นฐานเนี่ยผมก็ว่าพอเพียงนะในการใช้งานที่สำคัญคือราคาถูกด้วยไง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือแบบแถมเคสแถมหัวชาร์จอะไรให้พร้อมนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ จะเปิดคลิปเปิดอะไรเนี่ยสบายนะครับ เร็วดี จะทำงานทำอะไรเนี่ยครับ เห็นไหม เราเปิดเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลเร็วใช้ได้นะครับ รองรับ Wi-Fi ห้าจี นะครับ เร็วดี โหลดเร็วใช้ได้เลย แต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองโหลดเกมโหลดอะไรมาลองใช้ดูนะครับ แล้วค่อย ว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมา full review กันอีกทีหนึ่ง ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าผมมีเวลาเนี่ยครับ ก็จะไปหาข้อมูล หรือว่าไปทดสอบมานะครับ ไปลองมาให้ดูแล้วกัน สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย